จิตในแต่ละปัจจุบันขณะไม่จำเป็นต้องเห็นชอบ หรือไม่ชอบ ไม่จำเป็นต้องตรงธรรมหรือไม่ตรงธรรม จิตมีปัญญาระดับใด ย่อมหล่อหลอมปัจจุบัน ตามเหตุปัจจัย และประสบการณ์ ที่เคยรู้ เคยเห็น เคยสัมผัสมาแล้ว ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความผิดพลาด ไม่ใช่ความสำเร็จ แต่คือ ธรรมชาติของจิตที่ดำเนินไปตามเหตุและผล โดยไม่มีผู้ควบคุม ด้วยเหตุนี้เอง พระพุทธองค์จึงทรงสอนให้ไม่ยึดอดีต เพื่อไม่ให้ประสบการณ์หนักๆมาฉุดรั้งจิต ไม่ให้เจริญต่อไป ทรงสอนให้ละเหตุแห่งอกุศล เพื่อไม่ก่ออกุศลเพิ่ม และให้เห็นเหตุแห่งอกุศลในอดีต ตามเหตุปัจจัยของมัน โดยไม่ยึด ไม่โทษตน ไม่ทำให้จิตเศร้าหมอง เมื่อเห็นเช่นนี้แล้ว การหมั่นเพียร ฝึกฝน อบรมจิต ให้ปัญญา ค่อยๆเจริญขึ้น ในปัจจุบัน จึงเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เพราะไม่มีผู้ใดรู้ได้ชัดเลย ว่าการจะมาถึงเมื่อใด หากทำทุกลมหายใจ ให้เสมือนเป็นลมหายใจสุดท้าย หากดูจิตทุกขณะ ให้เสมือนเป็นจิตสุดท้าย ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความไม่ประมาท พระพุทธองค์ทรงสอนให้หมั่นเพียรสร้างเหตุแห่งกุศล เพื่อเป็นกำลังประคองจิตให้ก้าวผ่านสังสารวัฏอย่างเป็นกลาง ไม่ทุกข์เกินไป ไม่สุขเกินไป ไม่เอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง จนกว่าเหตุปัจจัยทั้งปวงจะค่อยๆสิ้นไป เมื่อนั้นจิตย่อมผ่องใสด้วยเหตุของมันเอง ไม่ใช่เพราะได้อะไร ไม่ใช่เพราะเป็นอะไร แต่เพราะไม่มีเหตุให้เศร้าหมองหลงเหลืออยู่ ไม่ว่ากาลนั้นจะมาถึงเมื่อใด หากปัจจุบันนี้เป็นเช่นนี้ และเจริญยิ่งขึ้นไปตามเหตุปัจจัย ก็เพียงพอแล้ว เพียงพอแล้วสำหรับการเดินทางในสังสารวัฏ